สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนัทธ์ชนัน ทองศรีชุมค่ะรหัส043ค่ะวันนี้จะมาทำการบ้านข้อที่4ข้อที่5ค่ะมาดูกันเลยค่ะ ข้อที่4นะคะจากการสำรวจการได้รับรางวัลของนักเรียนชั้นม.4 จำนวน360คนปรากฏผลดังนี้มีนักเรียน220คนได้รับรางวัลเรียนดีมีนักเรียน200คนได้รับรางวัลประพฤติดีมีนักเรียน100คนได้รับรางวัลเรียนดีและประพฤติดีค่ะแล้วก็เราจะมาดูในวงกลมนะคะเซต A นะคะก็คือ220ลบ100นะคะ ก็จะได้120ค่ะ แล้วก็ ในวงตรงกลางนะคะก็คือได้รับรางวัลเรียนดีและประพฤติดีค่ะก็ทั้งหมด100คนนะคะ แล้วก็เซต B นะคะนักเรียนที่ได้รับรางวัลประพฤติดีค่ะก็คือเอา200ลบ100ค่ะ จะได้100คนนะคะ แล้วก็เราก็ได้คำตอบข้อ1แล้วค่ะจำนวนนักเรียนที่ได้รับรางวัลเรียนดีแต่ไม่ได้รับรางวัล ประพฤติดีนะคะก็คือ120คนค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ข้อที่2นะคะจำนวนนักเรียนที่ได้รับรางวัลประพฤติดีแต่ไม่ได้รับรางวัลเรียนดี ก็คือ100คนค่ะ อยู่ในเซต B นะคะ ข้อที่3นะคะจำนวนนักเรียนที่ไม่ได้รับรางวัลเรียนดีและประพฤติดีนะคะ ก็คือเอาเซต B เซต A นะคะ120แล้วก็บวก100บวกเซต B 100จะเท่ากับ320ค่ะแล้วก็ลบกับจำนวนคน320นะ360ค่ะ จะเท่ากับ40คนค่ะ ข้อที่4นะคะจำนวนนักเรียนที่ได้รับรางวัลเรียนดีหรือรางวัลประพฤติดีอย่างน้อย1รางวัลนะคะก็คือเอา220นะคะ220บวก200แล้วก็ลบ100จะเท่ากับ320คนค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะข้อ4เรามาจะมาดูข้อ5กันต่อนะคะ ข้อ5จากการสำรวจความสนใจในการเลือกชุมนุมของนักเรียนชั้นม.4 จำนวน100คนพบว่าสนใจชุมนุมพระพุทธศาสนา45คนสนใจชุมนุมอนุรักษ์ธรรมชาติ55คนสนใจชุมนุมพระพุทธศาสนาและชุมนุมอนุรักษ์ธรรมชาติ30คนค่ะมาดูในวงกลมนะคะเซต A นะคะก็คือ สนใจชุมนุมศาสนานะคะ 45 คน แล้วก็ลบด้วย 30 ค่ะ ก็จะได้ 15 คนค่ะ ในวงกลมนะคะก็คือที่สนใจพระพุทธศาสนาและชุมนุมอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ 30 คนค่ะ แล้วก็เซต B นะคะก็คือสนใจชุมนุมรักธรรมชาติค่ะ 55 คนนะคะ แล้วก็ลบด้วย 30 ค่ะ จะเหลือ 25 นะคะ ก็เราจะมาดูโจทย์ข้อที่ 1 เลยนะคะจำนวนนักเรียนที่สนใจชุมนุมเดียวก็คือเอา 15 นะคะ ก็คือเซต A ค่ะ 15 แล้วก็บวกเซต B ค่ะ 25 จะเท่ากับ 40 คนค่ะ แล้วก็ข้อที่ 2 นะคะจำนวนนักเรียนที่ไม่สนใจทั้งสองชุมนุมนะคะ ก็จะเอาจำนวน 100 คูณตรงนี้ค่ะ 100 ลบวงเล็บ แล้วก็ 15 เซต A ค่ะ บวกในตรงกลางนะคะ 30 ก็บวกเซต B 25 ก็จะเท่ากับ 30 คนค่ะ วันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ